ตอนนี้เรามาถึงที่Sundsvall แล้วนะคะ ที่ไทย festival เนี่ย ปี 2022 นะคะ มีอะไรด้านหลังเห็นมีร้านโดนัท มีเต็นท์อันนั้นแม่กับแชนนะคะ มาด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวทุกคนอันนี้ร้านโดนัทนะเขาก็มีโดนัทขายอะไรอย่างนี้นะ เราไปดูใกล้ๆกัน แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีหมวกมีอะไรอย่างเงี้ย
Köpa glasögon.
อ๋อ
Solglasögon.
อ๋อ อันนี้คือสยาม Catering Food นะคะ อาหารไทย ส่วนด้านนี้มีอุ้ยก๋วยเตี๋ยวทุกคน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น <laughs> เออก๋วยเตี๋ยวแล้วด้านนี้มีอะไรอ่ะอุ้ยลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นอู้ยน่ากินน่ากิน ลูกชิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวกินลูกชิ้นก่อนดีกว่า <laughs> ลูกชิ้นน่ากินจังเลย ลูกชิ้น ทุกคนดูด้านนี้นะ มีอาหารเยอะแยะเลยอ่ะ อยากกินแล้ว ด้านนู้นก็มีอ่ะ
ขาหมู
ด้านนู้นก็ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นโอ้ยอยากกินอยากกิน อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> เอาท้องมาใส่ทุกอย่างไหมแม่ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันหน่อยทุกคน ด้านนี้เป็นลูกชิ้นปิ้ง น่ากินจังเลยอ่ะ ลูกชิ้นปิ้ง ไม้ละ20เองนะคะ 20โครนนะ อันนี้เป็นลูกชิ้นวัว ส่วนด้านนี้เป็นลูกชิ้นหมู ปิ้งสดๆเลย น่ากินมากทุกคน ดูน้ำจิ้มนะ ดูน้ำจิ้มเขา หลายเต็นท์นะคะ หมวยก็ไม่แน่ใจนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อละเต็นท์
นั้นเลยเนี่ย
ไทยเลยอะ
แล้วพวกไอ้หนูอะหนูมาเรียนหนังสือเหรอลูก
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่
อ๋ออยู่ตั้งแต่เด็ก
2 ขวบแล้ว
อ๋อ
ภาษาไทยเก่งนะคะ
สวยทั้งคู่เลยแฟนก็สวยแฟนใช่ไหม อ๋อดีหล่อแฟนด้วย เอาเดินก่อนใช่ไหม
Det smakar lite då. Vad smakar ett va?
Ja, det är det.
นี้ กดลูกชิ้นหมู
ข้าวหมูกรอบอร่อยมากเมื่อคืน ไม่ใช่ เมาลืมกิน
อร่อยมาก
ไม่มัน
อร่อยไหมแม่
อร่อยมาก
อร่อยไหมชาญ
Mm, jättegott.
เหมือนเมืองไทยไหมตลาดนัดเมืองไทย
การคิดถึงเมืองไทยเลยตอนนี้
<laughs> ตลาดนัดเมืองไทย
เหมือนเราอยู่เมืองไทยเลย
Kommer Kustbevakningen.
พอได้กูสมอก
Jättebra smak.
เอาแม่ชิมให้ดูหน่อยดิ ชิมให้ดูหน่อยค่ะ
อร่อยอร่อย อืม
เป็นวิวด้านในนะคะเป็นวิวแม่น้ำทะเลสะพาน ข้าม เขาก็มีแบบแคมปิ้งมาตั้งด้วยนะ บรรยากาศข้างใน มีของขาย แบบไทยๆด้วยทุกคน ปลาหวานปลาหวานก็มีนะแม่เห็นไหม
เออ
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเลย
ใช่ ถุงเท่าไหร่
อันนี้ถุงละเท่าไหร่อะ ถุงละ100
อืมถุงร้อย
น้ำพริกก็ถุงละ100เหมือนกัน
อ๋อ
ครัวใต้สวีเดน แมงดา <laughs> แมงดาดองเกลือ
เออแมงดาตัวตัวเลย
3 ตัว 100
เออ เออดูตัวแกลายจัง
ทำมีให้แบบ โซนเด็กก็มีนะทุกคนให้เด็กเล่นนะ เด็กน้อย
เอออย่างเราตัวเตี้ยเออ
ร้านแคป ชาไข่มุก อันนี้เป็นร้านขายของมือสองนะคะร้านนี้
Där ute ser man ju ingenting. Man måste ju gå in för att man ska kunna se. Ja, men det var ju bara där du
แต่ฝั่งนี้ต้องใส่มือหนึ่งนะเสื้อผ้า
Nya grejer i kartong där, vet du. Batteriladdare till bil och allting. Nytt i kartong.
ไม้ไทย สอบถามราคาก่อน ทุเรียนแพ็คเท่าไหร่คะ
ทุเรียนแพ็คละ220ค่ะแพ็คนี้
220คือทุเรียนอะไรคะ
เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ เป็นหมอนทองปลาจีน
อ๋อ
ใช่
มะละกอก็มี ของไทยน่ากิน
ที่ไหว้พระ
<laughs> มะยมเสียบไม้อะทุกคน
มีขนมเปี๊ยะด้วยนะพี่สาว เบื่อ ให้แม่ส่งมาจากไทยเลย
ขนมของแข็ง น่ากินจัง กุนเชียงขายแพ็คเท่าไหร่คะ
แพ็คละ125ค่ะ
ครึ่งกิโลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะนะคะ
ใช่450 กรัม ก็เกือบครึ่งโล
อะไรอยู่เนี่ย
ใช่จ้ะ ตุ้มตามเหรอ ตุ้มตามมีเว้ย
<laughs> ตุมตามก็มี
มีค่ะ มีตุ้มตามมี อ๋อมีอยู่ใช่ไหม มีนี่
โอเค
ตาลก็มีขายทุกคน ลูกตาล มีนวดไทยไหมคะ ไทย massage นะ230 นาที แต่ถ้านวดแบบต้นคอแล้วก็หลัง230 นาทีเหมือนกันเนาะ ใส่ด้านไหนอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนน่ากินไหม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ หอมมากเลย แม่กินอะไรมา
ขาหมูอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย ไม่มีขาหมูหมูกรอบ
หมูกรอบ
ขาหมูไม่มี
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าทุกคน กินกันไหม
เขาเคยปลูกแต่ที่ปลูกได้ปีนี้ก็คงปลูกแต่ที่ไม่เห็นเลย ไม่มีเลย มีแต่ต้นไม้อ่ะ โอ้โหเห็ดแต่พี่
จ้ะ
Ja, vänta.
โอ้โห
เราแล full
เห็ดอันนั้นสวยนะพี่นะไอ้อัน
Jaha, titta nedåt.
เห็ดขาดำนะพี่
Ja.
ไปบอก พี่เฉยๆเขาเก็บเขาพี่ไปกิน สวยจริงๆเลยเผ็ดอันนั้นหายาก
อืม ชิมก๋วยเตี๋ยวไหม
เห็ดเขาตากขายนะพี่อะไรเห็ด
โอ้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 เห็นคนสวยอะมือเลยจะหลุดไป มือก็เลยจะเลื่อนไป
อันนี้มีกล้วยทอดกับมันทอดเหรอคะ
มีกล้วยทอดกับมันทอดค่ะ
ครับขนมครก แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งครับ
อ๋อขายยังไงคะ
กล่องละ50ค่ะ ถุงมาลูก
ข้าวเหนียวปิ้งอันละ50 บาท
ข้าวเหนียวปิ้งนี่
ข้าวเหนียวปิ้งอันละ50ยี่ลูกฉัน
อ๋อ เฮ้ยฮะ
ยี่โกน
เออ
อันละ 20ครับ
ยืงลังลูกอ้อยแม่เมียนเลย
อันละ 20โอน
ครับ
ลดมาทันที 30 เลย
โอ้โหตกใจเลย
ลูกจะขายให้แม่รวย
<laughs> ลูกอยากให้แม่รวยเร็ว
พูดทางโน้นเพลินเลย
เอาลูกตรงนี้
พูดทางนี้เพลิน
ๆอ๋อ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
เท่าไหร่น้องพิมเอ้ยน้องฝัน
50ค่ะพี่ รับอะไรมั่งคะ
เอา
จะรับแม่ค้าไปเลี้ยงไหมคะ
กินไหว
ไม่เที่ยวไปไหนแล้วลูก
<laughs> แม่ค้าพูดได้ถูกใจจัง
จะรับแม่ค้าไปเลี้ยงไหมคะ
<laughs>
Ja, ska swisha någon.
โยม ผสมได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
อันหนูขอผสมแพ็คหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะน้องฝัน
แม่อยากกินไหมเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะพี
ข้าวเหนียวปิ้ง
่
เออนู่นเอาพวกบัวดีกว่าไหม
อายุมันขวัญยืนมาครั้งใดก็ให้สวยใสอะไรอย่างนี้ตลอดนะคะ
อ่า แฟ แฟมเจ อ๋อ
อ้าว
<laughs> แม่ค้าแซ่บ
แม่ผสมผสม
แม่ค้าแซ่บไหม
จัดการลูก
ผสม
ผสม
<laughs> มีลีลาไหมแม่ค้า เอามาซิชเลย
ผสมอะไรคะหนูจะเอาผสมอะไรลูก
เอาผสมมันกับกล้วยค่ะ
ผสมมันกับ
โอเค
อ๋อมันกับ
กล้วย
อ่ะหนุ่ม
กล้วย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้แม่ค้าขอ
ไม่มาเหรอคะ
ไม่มาค่ะเพราะบรรยากาศไม่ อำนวยนะคะ
Jag visar eller?
อ๋อ
ประกาศเลยค่ะ
วีซ่าเหรอ วีซ่าหันเหรอ
วันนี้วันสุดท้าย พรุ่งนี้ไม่มาค่ะ ปิดการขาย
ทำกันอยู่สองคนเนี่ยช้อนหายหมด นี่ไงช้อน ทำกันอยู่สองคนเนี่ยครกเนี่ย
ปิดการขายค่ะปิดการขาย
Hur smakar de? Smakar gott?
Smakar bra.
อ๋อ กล้วยทอดอะทุกคน
Sött.
Sött och gott.
Mm.
มีทั้งกล้วยแล้วก็มันทอดนะคะ50กล่องนี้50 โครนนะคะ ชุดไทยผ้าไทยสวยมากเลยทุกคน บุฟเฟ่เลย บุฟเฟ่
Ja.
ด้านนี้น้ำหวาน
Så kommer allt.
โอ้ย เห็ด ตากแห้ง เห็ดดำทุกคนตากแห้ง อยู่ตรอนซิน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ อยู่ตรอน อันนี้ร้านผลไม้ จะซื้อทุเรียนอ่ะทุกคน ผัก
ขนมเปี๊ยะตรงไหน169
ซื้อทุเรียนทุเรียน
169ขนมข้าวแตนบอกได้เลยนะคะกับอัน
อันนี้
คุติฟีระเบนนะ
อันนี้แพ็คนี้520นะกิโลนึงส่วนแพ็คเล็ก220
ซื้อยกลังราคาส่งไปเลยค่ะ
มียกลังราคาส่งนะคะ
ยกลังราคาส่งเลยค่ะ
ตกกล่องละ200ไปขายได้เลย
ลังหนึ่งมีเย็บ4กล่อง
เอาไปขายต่อ
ใช่ค่ะขายต่อได้เลยพี่บอกเลยว่าทุเรียนดีจริง
ๆมีดอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ก็คัดมา
อันนี้วางให้หนู
มีมีดไหมเธอ เนี่ยหนูจะให้เขาชิมแต่อยากได้มีด
Luktar illa. Jag vill tro det. Jag vet. Ja, det tror jag också. Titta på en video som
คุณใส่ครับ รังนี้เย็นได้เหมือนกันครับ
สักครู่นะคะ
ใส่
เชือกมันหย่อน
Jag tror att det luktar illa. Jag är inte säker på om de säljer.
นี่แพ็คละ220หมอนทอง
ก็เสียงอย่างนี้
What happened with you?
เสียงอย่างนี้ไม่ไหวไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
โอ้โหกี้ถักปากเยอะเหรออย่างนี้ คุยสาวไม่ได้นะเหล่สาวไม่ได้เลย พี่เชิญเลยค่ะกี่กล่อง หนึ่ง สอง
เลี้ยงอะไรทุเรียนหรือว่ายังไง ไม่ได้เลี้ยงเจ้าของนะ
ไหนจะลงไปแล้ว
มะม่วงอะไรลูก
ไหนคะเป็นมะม่วงปากีค่ะอร่อยเนื้อหวานจ้ะ ขายเป็นโลจ้ะเอากี่ลูกก็ได้ อันนี้3 กล่อง
กำลังมาเหรอ
ทักหาผม
ออกแล้วเหรอ
ทักหาผมตั้งแต่6 โมงเช้าเลย อยู่ตรงไหนงาน
เจ้าเดียวกันหรือเปล่า
20 över tror jag de gick där.
ไอ้หนู ไอ้นาง เอาไอ้นั่นนะกวงเชียงกวงเชียงมาให้ป้า
หนูแถมขนมนี้ให้นะคะ
อันนี้แม่ค้านี่เจ้าเดียวกันเหรอ
เจ้าเดียวกันเลยค่ะ เจ้าเดียวกัน
จะไปดูงุนเชียงด้วย
รอกุนเชียงด้วย อ่ะ อันนี้แล้วหนูแถมอันนั้นให้เนาะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มาแล้วหรือเปล่า ยังแม่จะคิดเลยนะ
อะไร
ยังไม่มา
220 คูณ 4นะคะ เท่ากับ 800สำหรับทุเรียนนะคะ แล้วก็อันนั้น2บวก1 2
เดี๋ยวก็กวงเชียงเดี๋ยวป้าจ่ายเอง
อ๋อเหรอ
นี่ลูกสาวก็จ่ายให้
ได้
เดี๋ยวจะไปดู
ได้โอเค เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาจ่ายได้เลย
ตอนนี้ก็กินลูกชิ้น กินก๋วยเตี๋ยว ซื้อ โอ้ยหลายอย่างเลยทุกคนทุเรียนด้วยแพ็คละ220 ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันนะคะ คนเขาก็ทยอยมากันเต็มเลย จอดรถแน่นเลยด้านนู้นนะเนาะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว อิ่มท้องแล้วใช่ไหมแม่อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มกลับบ้านเนาะ
ถูกใจถูกใจ
ถูกใจถูกใจ <laughs> ถูกใจอะไรมากที่สุดแม่วันนี้ อะไร
ลูกชิ้นก็ถูกใจ
ลูกชิ้น
อาหารอะไร
หืม
ข้าวหมูกรอบเนี่ย
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบก็ดีถูกใจ
ก็ดีอ๋อ
ถูกใจมากที่สุดก็คือทุเรียน
ได้ทุเรียนด้วยไปกินโอเค ได้งุ้นเชียงด้วย
เชียงกระชาย
อ๋อ ได้ของเยอะแยะ
ปลาแห้ง
กระเป๋าแห้งเลยไหม
เออแม่มด500กว่ามั้ง <laughs> ที่หมวยจ่ายให้อีกก็นับเท่าไหร่เป็นพัน
<laughs> อ๋อ หมวยมดไม่ต้องนับ <laughs> ไม่เป็นไรทำงานหาเงินใหม่
โอ้ย
โอเค
ไปเถอะแล้วเนอะ
ค่ะ ไปเลยแม่ <laughs> พาแม่มาเข้าปั๊ม
โอ
ชิงช่อง
้
Hej då.
อ๋อ
ไหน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 
<laughs> ฉันบอกลาก่อนนะ <laughs> ทิ้งแม่ไว้เนี่ย
ไปก่อนกัน
Titta på mig. Va?
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sundsvall นะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปดู